แจกของขวัญปีใหม่คนไทยให้ 4 เดือนรวดคืออะไรมีคุณผู้ชมถามมานะครับไปตามข่าวให้กับข่าวสตางค์มีเดียวันนี้ 18 ธันวาคม 2568 นะครับสำหรับของขวัญปีใหม่ที่ว่า 4 เดือนรวดนี้นะครับเป็นของขวัญจากทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.มีมตินะครับในการลดค่าไฟฟ้าเหลือประมาณ3บาท88 สตางค์ต่อหน่วยนะครับไม่รวมแวตนะหรือไม่รวมภาษีนะจากเดิมเนี่ย3บาท94 สตางค์ลดลงมาเหลือ3บาท88 สตางค์ซึ่งจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องคนไทยนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงรอบบิลเมษายน 4 เดือนรวดนะครับสำหรับคนที่จะได้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นทั่วประเทศเลยในกรณีที่การใช้ไฟฟ้าแบบบ้านเรือนกับธุรกิจนั่นเองครับดังนั้นแล้วในช่วงเดือนมกราถึงเมษาเนี่ยก็จะมีการลดค่าไฟเป็นของขวัญปีใหม่จากทางกกพ.นะหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับจะให้สตังค์ไปตามข่าวของขวัญปีใหม่ชิ้นไหนก็สามารถไปถามได้หรือว่าไปแจ้งได้เลยที่ Facebook Page หรือ TikTok ข่าวสตางค์มีเดียส่วน YouTube ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐดูช่องสตางค์มีเดียแล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้านะครับ